Call me back again tomorrow when you're sober. Signals fading, I got somewhere else to be. I'm an angel cause I love you and you're broken. You're the devil, you don't care how I feel. Yeah, I could get used to the magic of your love, but I know it's too good to be true. Yeah.
เดี๋ยวไปไหว้องค์เทพไท้ส่วยเอี๊ยะนะครับ ก็ หลังจากที่ซื้อแล้วชุดละหนึ่งร้อยบาทเนาะเราก็เขียนชื่อนะครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็เช็คดีๆว่าเราเกิดปีไหนอายุเท่าไหร่ยังไงบ้างเนาะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเดินไปที่องค์เทพไท้ส่วยเอี๊ยะด้านหน้าปัดตัวสิบสองครั้งแล้วก็วางกระดาษไว้ที่แท่นบูชาด้านหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
น้ำที่จะลดตรงไหน
นะครับเดินมาตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำพิธีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงข้างในกัน
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวสิบสอง
ด้านในก็จะมีบทสวดอยู่นะครับเราก็อ่านตามนี้เนาะก่อนปัดตัวสิบสองครั้งนะก็คือ
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดปัดตัวสิบสอง อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วฝากด้านหน้าครับ
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยนะทีนี้ก็สบายใจละ จริงๆต้องบอกงี้ครับว่าเอาที่สบายใจเนาะสบายใจที่จะทำก็ทำถ้าไม่สบายใจก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับยังไงก็ได้เนาะเอาที่เราสบายใจ
I bleed for you. I bleed, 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 bleed.